ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวแซงหน้าสองทีมดังกลายเป็นตัวเต็งคว้าตัวดาวเตะเจ้าของมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทมาร่วมทัพ อามาสปอร์ตสื่อดังของฝรั่งเศสตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสเหนือสองทีมดังในการคว้าอักเซลดิซาซีกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของโมนาโกมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับดิซาซีวัย ยี่สิบห้า ปีเจ้าของค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซัดไป หก ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบเก้า นัดรวมทุกรายการให้กับโมนาโกในฤดูกาลที่ผ่านมา จนตกเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของเอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงอาร์เซนอลและเชลซีอย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสเหนือกว่าทั้งเชลซีและอาร์เซนอลในการดึงดิซาซีมาร่วมทีม โดยเขาจะกลายเป็นแบ็กอัพที่ดีให้กับราฟาเอล วารานรุ่นพี่ในทีมชาติที่กำลังเป็นตัวหลักของปีศาจแดงอยู่ในเวลานี้ ขณะที่ตัวนักเตะเองก็อยากมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากๆ